ก่อนจะถึงเวลาปฏิบัติ ก็ให้อธิษฐานสมาธิก่อน ว่าตาม ข้าพเจ้า ระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล
จงมาดลบันดาล
ให้ใจของข้าพเจ้า
ให้ใจของข้าพเจ้า
รวมลงเป็นสมาธิ
รวมลงเป็นสมาธิ
พุทโธธัมโมสังโฆ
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 พุทโธพุทโธพุทโธ
พุทโธพุทโธพุทโธ
เราอธิษฐานสมาธิแล้วให้นั่งสมาธิไป กำหนดพุทโธพุทโธไว้ในใจ เราจะตั้งไว้ตรงไหนก็ได้ ไว้ที่ท้องก็ได้ ไว้ที่ท่ามกลางอกก็ได้ หรือไว้ที่จมูกก็ได้ แต่ให้เราระลึกถึงพุทโธพุทโธไว้ ถ้าจิตเราสงบแล้วพุทโธก็หายไปอะไรก็หายไปเรียกว่าสมาธิของเราเกิดขึ้นแล้ว ใจเราเป็นหนึ่งมีอารมณ์เดียวไม่คิดนึกฟุ้งซ่านไปในอารมณ์อื่นๆ ตั้งใจต่อพระพุทธเจ้าอย่างเดียว นึกพุทโธพุทโธไว้ในใจอย่างเดียว อันนี้ ให้นึกพุทโธพุทโธไว้ ผู้มาเก่าก็ตามมาใหม่ก็ตาม ให้นึกพุทโธพุทโธไว้ในใจ ให้พยายาม คอยกำหนดรู้พุทโธในใจ ให้นึกพุทโธอย่างนั้นแหละ คอยกำหนดใจของเรา ว่ามันนึกพุทโธได้ไหม ถ้านึกพุทโธไม่ได้เราจะทำยังไง นึกพุทโธให้มันได้ ให้นึกไว้ในใจ ตามจุดที่ตั้งไว้ท้องหรือท่ามกลางอกหรือจมูก หรือ ไม่กำหนดไว้ในที่ใดๆเลยกำหนดแต่พุทโธพุทโธในใจเฉยๆ อย่างนี้ก็ได้ เอานึกพุทโธไว้ใจเราจะสงบมาก จะได้สบาย จะได้เห็นอรรถเห็นธรรม ให้นั่งต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ยินเสียงระฆังถึงหยุด นึกพุทโธพุทโธนั้นเอาไว้ คนนึกพุทโธพุทโธอยู่ตายไปไม่ตกนรกนะ ไปสวรรค์เลย มัทธกุณฑลีมานพ ป่วย พ่อก็ไม่อยากให้คนไปเห็นทรัพย์สินสมบัติเป็นคนขี้เหนียวมาก จะหาหมอมารักษาลูกก็ไม่หาไปถามเอาว่าใช้ยาอะไร ก็เขาก็บอกก็มาทำให้ลูกกิน แต่ลูกใกล้จะตายแล้ว ก็เลย เอาลูกออกมาไว้ข้างนอก เอาลูกออกมาไว้ข้างนอก พระพุทธเจ้าทรง เข้าสมาบัติ ตรวจดูสัตว์โลก เมื่อเวลา ใกล้รุ่ง ที่ 4 ที่ 5พระองค์ตอนเช้ามาพระองค์ก็ไปบิณฑบาต ผ่านไปทางนั้นแหละ ก็ เขาไม่หันหน้ามาเขาไม่เห็น พระพุทธเจ้าจงแผ่เมตตาจิตไป เขาเห็นแสงวาบขึ้นเขาก็หันมาพลิกมาอีกทางหนึ่งเห็นพระพุทธเจ้าเขาก็นึกว่าพุทโธพุทโธ ข้าพเจ้า ไม่สามารถจะอยู่ต่อไปได้แล้ว บิดาของเราก็เป็นคนขี้เหนียว ไม่กินไม่ทาน ไม่สร้างน้ำทำบุญ ไม่ทำคุณความดีให้แก่ตน เขานึกพุทโธพุทโธอยู่เขาก็ตายไป ตายไปไปอยู่สวรรค์ ทีนี้คนก็ถามว่า นึกพุทโธพุทโธอย่างเดียวเหรอที่จะได้ไปสวรรค์ นึกอย่างอื่นก็ได้ นึกธัมโมก็ได้นึกสังโฆก็ได้ นึกถึงลมหายใจก็ได้พิจารณากายเห็นเป็นของโศกปฏิกูลก็ได้ ให้เกิดความเบื่อหน่ายคลายความยินดี ให้ใจเราตั้งเที่ยงตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียว ไม่หวั่นไหวไปตามอารมณ์ต่างๆที่มากระทบ เสียงเข้าหูรู้ถึงใจ นั่นแหละ ให้ทำอย่างนั้น ถ้าจิตมันสงบแล้วถึงเราจะไม่นึกพุทโธ เรามีสติอยู่เฉยๆก็ได้ ให้ทำอย่างนั้นแหละค่อยทำไป มันจะค่อยมีค่อยเกิดเอง เราอยากได้มันก็ไม่เกิดเพราะว่ามันเป็นตัณหาถ้าอยาก นี่เราไม่อยากเราก็ทำให้มันถูกต้องเท่านั้น จิตใจของเราจะสงบเยือกเย็นมีความสุขในภายใน จิตใจของเราจะสบายเบิกบานแจ่มใส เพราะจิตเราเข้าถึงธรรมแล้วบรรลุมรรคผลแล้ว อันนี้สำคัญ ต้องพยายาม ทำให้มันถูกต้อง คอยกำหนดรู้ไว้ อย่าเผลออย่าหลงอย่าลืม อย่าลืมพุทโธ ให้นึกพุทโธพุทโธไว้ตลอด จนกว่ามันจะสงบเป็นหนึ่ง จึงค่อยทำวิธีอื่นต่อไป แต่ว่าทำวิปัสสนาอันดับแรกต้องทำจิตให้สงบก่อน ถ้าจิตยังไม่สงบไปพิจารณามันก็ไม่เห็นโทษของกามไม่เห็นโทษของกิเลส ไม่เห็นโทษของวัฏสงสาร ที่เราเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ให้พยายามเข้าไว้ กลับไปกุฏิแล้วก็ ล้างมือล้างไม้แล้วก็ ให้นึกพุทโธพุทโธอยู่จนเรานอนหลับไป นี่แหละ วิธีระลึกพุทโธก็ คือทำใจของเราให้อยู่กับพุทโธเอง ใจเราจะสงบมีอารมณ์เดียวไม่คิดฟุ้งซ่านไปทางอื่น ใจเราจะสบายมากมีความสุขมากมีความเจริญใจมาก หาอะไรความสุขในโลกนี้ไม่เทียบเทียมเท่ากับบรรลุมรรคผล ถ้าอะไรบรรลุมรรคผลนี่ก็สุดยอดแล้ว ถึงแม้ว่าเรา ไปสวรรค์ เราก็สามารถอยู่ในสวรรค์ได้นาน ตายจากสวรรค์แล้ว ก็ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็เป็นผู้มีความสุขความเจริญ ถ้าเราบรรลุมรรคผลเป็นพระโสดาบัน เราก็ เรียกว่าใจของเราเข้าถึงธรรมแล้ว ให้คอยดูใจของเราอยู่เรื่อยๆแม้เดินอยู่ยืนอยู่นั่งอยู่แล้วนอนดูให้คอยดูใจของเรา ว่ามันสงบหรือไม่สงบ ถ้าใจสงบแล้วก็ตั้งสติไว้ ค่อยทำอย่างอื่นต่อไป ให้ทำอย่างนี้เรื่อยไป ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ตามให้นึกขึ้น นึกถึงพุทโธเลย มียายคนหนึ่ง เป็นแฟนเป็นมิจฉาทิฏฐิ มีความเห็นต่างจากพระพุทธเจ้า แกนเจ้า อรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แกว่าอย่างนี้ ว่าเป็นประจำเลยนะ วันนั้นแฟนให้ไปยกอาหาร แกก็ไปยกแต่ที่อาหารมันลื่นแผ่นที่นั่งน่ะมันลื่น พอดีแกก็นึกขึ้นเดี๋ยวผีก็มา เต็มแล้วเต็มเรือนนั่น เขาจะเลี้ยงพวกเดรัจฉี พอแกลื่นปุ๊บ แกก็นึกพุทโธเลย นะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แกว่าอย่างนี้ ผัวได้ยินโอ้ยเวรนี่มันทำไม มาว่าอย่างนี้เนาะเสียหน้าก็หมดแล้วเนี่ย พวกเดรัจฉีก็เห็นว่าเมีย ไม่ถือแล้วก็ โกรธนะพากันหนีหมดเลย เขานึกพุทโธพุทโธอย่างเดียว เขาก็มีความสุขแล้ว เขาทำประจำ จนเขา นอนหลับเขาถึงหยุด นอนหลับแล้วก็หยุดไป ตื่นขึ้นมาก็นึกพุทโธพุทโธไว้ ให้มันประจำใจของเราเลย ใจเราจะมีความสุขมากนะถ้าทำให้ถูกต้อง นั่งอยู่ก็เป็นสุขยืนอยู่ก็เป็นสุขนอนอยู่ก็เป็นสุข นั่งเล่นๆอยู่ก็เป็นสุข นะ ให้พยายามจำหลักการอันนี้ไว้ให้ทำตามไปเรื่อยๆ